หวัดดีจ้าพี่น้อง เพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูอะไร สั่งของจากอินเทอร์เน็ต <laughs> สั่งต้นไม้จากอินเทอร์เน็ตเนาะ ไปซื้อของไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เขาจะปิดว่าสั่งอะไรมาเนาะจ้ะ สั่งต้นใบเตย <laughs> ใบเตย อะไร ต้นละ 499 นะจ๊ะเนาะ 4 ยูโร 99 สวยอยู่จ้ะ ไม่ผิดหวังเนาะ ดูแล้วไม่ผิดหวัง สั่งมาสมใจอยาก ที่นี่ก็ได้แหละ สามต้น สั่งมาสามต้นจ้ะ จ้า เนาะจ้ะ อยากมาโชว์ อยากมาอวดเฉยๆ เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า